เราออกแบบมา 2 ปีเต็มสำหรับหม้อแปลงไฟ 3 เฟสบนรถแห่ 1 คันครับจะใช้ power ขับเบสไม่เกิน 3 แท่นครับ ครับผมวันนี้ก็จะมาแนะนำโปรเจกต์ใหม่ก็เป็นโปรเจกต์เก่าครับเราออกแบบมา 2 ปีเต็มสำหรับตัวนี้ครับตอนนี้คลอดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับหม้อแปลงไฟ 3 เฟสของเราครับตัวนี้เป็นไฟ 3 เฟสโดยแท้จริงไม่มีกาวครับ380 เข้าหม้อแปลงโดยตรงเลยไม่มีกาวสำหรับชุดนี้ครับชุดนี้กำลังขับที่เราวัดกันได้ครับ180 แอมป์เป็นกระแสที่ถือว่ามโหฬารมากครับผมถ้าเป็นเครื่องก็ 18,000 วัตต์ตัวนี้ครับผมรับรองได้ครับมันมากครับเราออกแบบมาเพื่อใส่บนรถแห่ครับบนรถแห่ข้อดีคือไงครับบนรถแห่มันเป็นไฟ3เฟสอยู่แล้วครับผมไฟ3เฟสมาเข้าในชุดหม้อแปลงกันเลยครับถึงไม่ได้เป็นไฟ3เฟสไฟ3เฟสมันดียังไง1ครับก็คือการเฉลี่ยเฟสการกินไฟเขากินเท่ากันทุกเฟสทุกเฟสครับแต่เครื่องเฟสเดียวครับมันต้องเฉลี่ยแท่นนี้ไปเฟสนี้แท่นนี้ไปเฟสนี้แท่นนี้ไปเฟสนี้ทำให้การกินไฟของเครื่องปั่นไม่เสมอกันครับทำให้เครื่องกินน้ำมันได้แต่ถ้ามีตัวนี้เข้าไปครับจะได้ทั้งกำลังไฟที่เยอะขึ้นแอมป์ที่สูงขึ้นเครื่องก็ทำงานได้สบายมากขึ้นทั้งเครื่องปั่นทั้ง power ทำงานได้สบายมากขึ้นทีนี้เรามาทำโปรเจกต์ตัวไหนครับตัวนี้เป็นไฟ380ครับไฟออกจากหม้อแปลงเราใช้ไฟ85โวลต์ครับ rectify แล้วเป็น120โวลต์ครับก็ถือว่าเป็นไฟที่สูงพอสมควรครับผมวัดความใหญ่คอยดูครับเห็นไหมครับสูง6นิ้วครับกล่องทำไมผมดูสูง6นิ้วนะครับสำหรับกล่อง power ของเราแต่เราใช้ความสั้นเป็นหลักครับผมโดยใช้ LC ไว้ทั้งข้าง2ข้างบอร์ด power ก็อยู่ประมาณนี้ครับนี่บอร์ด power ก็อยู่ประมาณนี้ครับ4บอร์ดเราใช้ความสั้นแต่ได้ความสูงครับทำไมถึงใช้ความสั้นเพราะว่าเราไม่ต้องการให้เกะกะบนรถแห่ครับผมถ้า class AB ผมว่านี่ครับเป็นบาร์ครับผมครับแต่ class D ครับก็อยู่ประมาณนี้ครับผมครับตัวนี้เราจะพัฒนาคู่กับ class D ครับผมโดยใช้ class D จากเครื่อง A Pro 9.2 มาใส่4 channel เลยสำหรับตัวนี้ครับขับเบสแบบอิ่มๆครับผมนี่ครับ class D แล้วก็เป็นตัวนี้ครับกับตัว A Pro ของเราครับผมครับทำไมหลายคนถามว่าทำไมใช้ class B ครับผมใช้ class D เพราะว่า1ครับ class D สามารถโหลดต่ำได้สมมติว่าชาร์จ AB ครับโหลดได้แค่2โอห์มก็หนักแล้วครับผมเราใช้ class D ครับโหลดเบสต่ำได้1โอห์มก็สามารถโหลดได้สำหรับ class D ของเราครับจะมีชุดนี้อยู่ในเครื่องเราทั้งหมด4บอร์ดครับผมเนี่ยครับเป็น4บอร์ดเลยครับสำหรับตัวนี้ครับแล้ว class D ข้อดีคืออะไรความร้อนไม่มีครับความร้อนถือว่าน้อยมากใน power class D ของเราครับผมทีนี้ขับเบสข้างอะไรครับข้างนี้ผมใช้ขับเบสข้างละ3ดอกข้างละ3ดอกหมายถึง1แท่นสามารถขับได้ทั้งหมด12ดอกต่อ1แท่นครับมันแน่นอนครับผมสำหรับหม้อแปลงตัวนี้ของเราครับผมทางด้านไฟเข้าเห็นไหมครับนี่ไฟเข้าก็เข้านี่ครับ1 2 3ครับเข้าแบบไม่มีกาครับไฟดิบเข้าเลยสำหรับตัวนี้ขาออก3เส้นเห็นไหมครับ1 2 3คือขาออกครับผมจะได้แอมที่แรงและมโหฬารมากขึ้นสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้ครับผมและข้างด้าน C ครับเราก็ใช้ 420 โวลต์นะครับผม 420 โวลต์ใส่ด้านข้างครับถือว่าใส่เยอะพอสมควรสำหรับ C เราครับหม้อแปลง3เฟสอะไรต่อมาอีกก็ต้องเป็นไดโอด3เฟสอีกครับไดโอดธรรมดาก็ใส่ไม่ได้ครับผมโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ทำนานมากครับผมมีการทดสอบการลองทุกสิ่งทุกอย่างครับเพื่อจะได้ดีที่สุดสำหรับตัวนี้ครับสำหรับสวิตช์ปิดเปิดตัวนี้ครับเราใช้ magnetic ครับผมเพื่อ control การปิดเปิดตัวนี้ครับผมครับ magnetic จะอยู่กับพวกถังลมไหมครับถังลมหรือ พวกอุปกรณ์ auto ครับที่เป็นหน้าสัมผัสใหญ่ครับเวลาเปิดก็ดังปักปึ๊กไฟ3เฟสตัวนี้เราใช้สวิตช์ใหญ่ครับผมทำไมเรามาใช้ soft start ครับ soft start นี่คือตัวปัญหาหลักเลยนะครับเวลาโหลดเกินไฟไหม้บอร์ดบ้างรีเลย์ฟันบ้างครับเราใช้สวิตช์ magnetic อีก1ตัวเพื่อสลับปิดเปิดตัวนี้ครับมีสวิตช์ magnetic เราก็ต้องมีหม้อแปลงแยกอีก1ลูกครับเพื่อสลับเข้าชุดนั้นครับก็เหมือนกับ A9000 ครับแต่ก่อนเราใช้ soft start ครับผมเลยเกิดปัญหาไฟไหม้บ้างตรง soft start ครับเราเลยเปลี่ยนเป็นเบรกเกอร์ตัวใหญ่ครับก็ลดปัญหาจุดนั้นไปได้เยอะพอสมควรครับแต่ตอนนี้กินแอมป์เยอะ180แอมป์ครับเราลองใช้สวิตช์ magnetic ครับผมตัวใหญ่ดำๆที่อยู่กับตามถังลมของเราครับผมตัวนั้นผมว่าตอบโจทย์กับชุดตัวนี้ได้เลยครับทางด้านราคาครับผมขอเวลาแป๊บเดียวครับผมแต่ผมบอกว่าเลยว่าบนรถแห่1คันจะใช้ power ขับเบสไม่เกิน3แท่นครับอีก1แท่นขับกลางหน้าหลังได้เลยครับสำหรับตัวนี้ครับอันนี้รองรับขับกลางกันเลยครับ1แท่นครับสามารถขับเสียงกลางได้ถึง24ดอกแบบมันๆกันเลยทีเดียวครับสำหรับ power ตัวใหม่ของเราตัวนี้ครับผมทำไมถึง power ที่ลงมาอีกเพื่อลดต้นทุนในการทำรถแห่ของลูกค้าลงมาอีกครับผมจะได้ก้อนขับเบสข้างละ2ดอกครับใช้ power ก็เยอะพอสมควรครับต้นทุนการซื้อ power ก็เยอะขึ้นทีนี้เรามาทำแท่นเดียวขับ12ดอกก็ถือว่าตอบโจทย์มากขึ้นหลายคนรู้ใจอีกว่าขับหลายดอกถ้า power มีปัญหาล่ะจะเปิดได้ไหมครับเรามีฟิวส์ป้องกัน power แล้วทุกอย่างครับพังบอร์ดนี้บอร์ดหนึ่งก็ยังใช้ได้ครับผมพูดถึงเรื่องพังครับยังไงก็ในอนาคตในการใช้งานมีสูญเสียแน่นอนสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มี4แค่นั้นเนี่ยครับแต่ละบอร์ดเรามีฟิวส์ทุกอย่างพังบอร์ดนี้ก็แค่บอร์ดนี้ใช้ไม่ได้แต่อุปกรณ์ทุกอย่างใช้ได้เหมือนเดิมครับ3แท่นก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมสำหรับ power ตัวใหม่ของเราครับผมโอเคครับก็จะประมาณนี้สำหรับโปรเจกต์ใหม่จากบริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิจำกัดใช้เวลาออกแบบ2 ปีเต็มคลอดออกมาแล้วครับผมขอบคุณครับผม